เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนด้วยการ donate นั้นก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในวันนี้จะมาพูดถึงเหล่านักเรียนที่มีการหารายได้เสริมว่ามีกันกี่คนและพวกเธอทำอะไรกัน ก็อย่างที่รู้กันว่าเด็กคิโรทอสส่วนใหญ่จะได้เงินมาจากงานที่ทำซึ่งส่วนใหญ่มันก็มาจากงบโรงเรียนที่จัดสรรมาให้กับชมรมต่างๆ แน่นอนว่านักเรียนหลายๆคนนั้นมีเงินพอใช้ แต่ก็อีกหลายๆคนที่เงินไม่พอยาไส้ ดังนั้นมันจะมีนักเรียนบางคนที่ต้องทำงานพิเศษด้วย แต่มันจะมีในบางกรณีนั้นที่พวกเธอทำงานพิเศษโดยวัตถุประสงค์อื่น ในส่วนนักเรียนที่ถูกตัดไปจากรายชื่อนี้ก็จะมีเป็นพวกที่มีงานประจำซึ่งเป็นงานของชมรม ไม่ว่าจะเป็นชิซุโกะ อุมิกะ ฟินะ พี่น้องซูโนฮาระ ตูมิ เลโจ มิโนริ นักเรียนของโรงเรียนตำรวจวาคิรี นักเรียนของโรงเรียน เอส อาร์ ที ทุกคน เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีนักเรียนบางคนที่ไม่ได้สนรายได้อย่างคิโยซุมิ อากิระ ที่เธอทำอาชีพเป็นโจร เป็นงานอดิเรก ซึ่งต้องขอตัดไปนะ และในส่วนนักเรียนที่ทำอาชีพเสริมนั้นจะมีใครบ้าง ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับชิโรโกะเวอร์ชันปัจจุบันในเนื้อหาหลักอาจจะไม่ได้มีการกล่าวไว้ก็จริง แต่ในมังงะหกแปดนั้นมีการบอกว่าแท้จริงแล้วน้องมีอาชีพเป็นนักล่าเงินรางวัล โดยเธอจะคอยส่องประกาศจับจากทางวาคิรีว่ามีนักเรียนคนไหนที่มีค่าหัว โดยส่วนใหญ่นั้นงานนี้เธอทำคนเดียวเพราะคนอื่นมักจะไม่ว่าง รายได้ส่วนหนึ่งให้โรงเรียน ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้ใช้เพื่อการศึกษา ส่วนการปล้นธนาคารนั้นมันไม่ใช่งานพาร์ทไทม์แต่เป็นงานอดิเรกต่างหาก คนต่อไปนั้นก็คือชิโรโกะรุ่นเจ ชิโรโกะเทเลอร์นั้นจะมีอาชีพเหมือนตัวเธอในยุคปัจจุบันเลยก็คือการเป็นนักล่าค่าหัว แต่เธอจะมีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บของเก่าที่ไม่มีคนใช้ไปขาย อาชีพนี้เหมือนจะเป็นอาชีพที่มีนักเรียนหลายๆคนทำ ซึ่งการเอาของที่ไม่มีเจ้าของไปขายนั้นมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใด เพราะพวกเธอนั้นเลือกเฉพาะของที่มันไม่มีเจ้าของจริงๆ คนที่สามถือว่าชัดเจนที่สุด เนื่องจากเรารู้ว่าน้องแมวนั้นเป็นพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ ส่วนคนที่คิดว่าน้องทำแค่ร้านชิบะเซกิราเมงแล้วก็มันไม่ใช่ น้องรับทุกงานแหละ เพราะเมื่อก่อนร้านลุงชิบะเองก็ไม่ได้ดังอะไร แต่ในตอนนี้ร้านลุงแกถือว่าเป็นร้านยอดนิยมในเขตอาบิดอนเลยทีเดียว ดังนั้นอาจจะนับเธอเป็นพนักงานประจำได้แล้ว ซึ่งงานอื่นนั้นก็คงคิดว่ายังรับอยู่ตามปกติ แต่คงจะทำเฉพาะในบางครั้งเท่านั้นซึ่งนอกจากลุงชิบะแล้ว ส่วนใหญ่งานที่เซริกะรับมานั้นมักจะโดนเบี้ยวเงินอยู่บ่อยๆ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีงานมีการทำแล้วเช่นกัน โดยชื่อบริษัทก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเธอรับทำสารพัดอย่าง โดยปกติแล้วพวกเธอจะรับเป็นทหารรับจ้าง ประเภทของงานนั้นมันไม่ค่อยแน่นอน บางครั้งก็รับจ้างจัดการเป้าหมาย บางครั้งก็งานคุ้มกัน ส่วนวิธีเลือกงานนั้นก็ตามแต่อรุจังจะเลือกเลย ซึ่งส่วนใหญ่การที่เธอเลือกงานนั้นมันจะเป็นงานที่เป็นคอนเทนต์เสียเป็นส่วนใหญ่ ว่ากันว่าเพราะบริษัทเธอนี่แหละที่ทำให้แก๊งมาเฟียทั้งหลายพากันเจริญลงฮวบๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้างหรือเป้าหมายนั้นก็ไม่มีใครรอดมือจากวายร้ายสุด dangerous กลุ่มนี้ไปได้เลย สำหรับอาคาริแล้วนางมีอาชีพอยู่แล้ว โดยเคยบอกอ้อมๆว่านางมีอาชีพเป็นนักกิน หรือก็คืออินฟลูเอนเซอร์สายกินดุนั่นเอง นอกจากนั้นนางยังเป็นแชมเปี้ยนในการกินจุหลายงานอีกด้วย ด้วยเหตุนี้มันเลยทำให้นางมีรายได้จริงๆจังๆจากงานแข่งเสมอ แถมเธอยังทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็ก อย่างไรก็ตามเนื่องจากเธอกินจุจนเกินไป เงินรางวัลที่ได้มักจะไม่พอยาไส้สักเท่าไหร่ และในบางเดือนก็ต้องแอบไปสูบอาหารตอนพวกฟุกะไม่อยู่ด้วย เป็นอีกหนึ่งคนของชมรมชิมอาหารที่มีงานการทำ และก็ไม่ใช่ทำเพราะอยากทำ แต่ทำเพราะไม่มีตังค์ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องจุนโกะต้องมาหางานทำเพื่อกินอาหารมื้อหรูๆบ้าง ปัจจุบันน้องชุนโกะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ร้านเบเกอรี่มีชื่อในเกเกนาส่วนเหตุผลที่เลือกร้านเบเกอรี่นี้ก็คือตอนเลิกงานได้กินขนมปังที่เหลือด้วย เนื่องจากร้านไม่มีนโยบายเก็บของเก่าไว้ ซึ่งเธอก็เล็งตรงนี้เอาไว้แหละ และก็นับว่าเป็นกำไรสองต่อเลยทีเดียว ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีอาชีพเสริมเช่นเดียวกัน แม้ว่างานของเซมิน่าจะยุ่งมาก แต่คุณแม่ยูกะก็ยังหาเวลาทำจนได้ โดยในปัจจุบันตัวยูกะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เรียกว่าเป็นนักเล่นหุ้นนั่นแหละ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นนักเล่นหุ้น แต่ยูกะจังก็ติดดอยบ่อยมาก โดยเรื่องการตรวจสอบบริษัทต่างๆ เธอนั้นก็ไม่น่าจะพลาดเลยแท้ๆ ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือตัวยูกะนั้นไม่ค่อยมีโชคเรื่องการเงิน นอกจากจะเป็นหัวหน้าควบคุมฝ่ายความปลอดภัยของมิเลเนียมแล้ว จิฮิโร่ยังเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยระบบให้กับบริษัทหน่วยงานหรือสถาบันต่างๆด้วย ซึ่งงานของเธอนั้นก็แทบจะไม่ต่างจากตอนที่ทำในมิเลเนียมเลย อย่างไรก็ตามมันดูจะปวดหัวกว่างานในมิเลเนียม เนื่องจากผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆมักจะมองเธอเป็นเด็ก ปัจจุบันนอกจากเป็นที่ปรึกษาความปลอดภัยให้กับบริษัทแล้ว เธอยังเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนตำรวจวากิริอีกด้วย ซึ่งจะมีอยู่ในอีเวนต์วันวาเลนไทน์ในช่วงปีแรกเลย สามหน่อชมรมพัฒนาเกมนั้นเคยเป็นเด็กพาร์ทไทม์ทั้งสามคน จากการบอกเล่าในเนื้อเรื่องส่วนตัวของยูสุจัง ปัจจุบันบิ๊กบอสเธอเป็นพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ในร้านเมดคาเฟ่ และเจ้าตัวก็ยังเป็นพนักงานดีเด่นของร้านเมดคาเฟ่อีกด้วย ชื่อในวงการนั้นเรียกเธอว่าควีน โดยน้องยูสุก็เคยบอกว่าทั้งมิโดริและโมโมอิก็ทำงานพิเศษด้วย แต่จะไม่บ่อยเท่ายูสุ และก็ไม่มีการบอกสถานที่การทำงานและสาเหตุในการทำงานพิเศษของทั้งคู่แฝดด้วย ส่วนเหตุผลการทำงานของยูสุนั้นก็คือเธอทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาทุนทำเกม สำหรับอิซึนะจัง เธอเคยเป็นทหารรับจ้างอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนั้นคือช่วงเทศกาลซากุระบานของฮิคิยาโค แต่หลังๆไม่ได้ทำแล้วเนื่องจากเพื่อนๆของน้องคอยสกรีนงานให้ และนั่นทำให้ปัจจุบันนั้นน้องอิซึนะรับงานพาร์ทไทม์ของร้านโมโมโยฮอที่พวกชิซุโกะทำอยู่ โดยเป็นทั้งคนคุ้มกันและนักแสดงศาสตร์นินจาให้กับนักท่องเที่ยวดู โดยเจ้าตัวไม่ได้สนเรื่องรายได้ แต่สนใจเรื่องทำให้คนรู้จักนินจามากขึ้นเท่านั้นเอง สำหรับเธอคนนี้ชัดเจนมาก เพราะเดิมทีแล้วเจ้าตัวก็มีประกาศจับให้เห็นอยู่ตรงๆอยู่แล้ว ในอดีตนั้นวากาโมะทำอาชีพเป็นโจร แต่ในตอนนี้เธอไม่ได้ทำอาชีพนั้นแล้ว เนื่องจากกลัวนายท่านขาของเธอจะมองว่าเธอเป็นคนไม่ดี โดยตอนนี้ผันตัวมาเป็นอาชีพทหารรับจ้างแทน อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นเธออารมณ์แบบไหน เพราะหากผู้ว่าจ้างห้าวกับเธอแล้วแล้วก็มันก็มีโอกาสสูงเช่นกันที่จะเจอเธอจับเซ็ตจอเรียกได้ว่าก็ยังไม่ทิ้งลายแหละนะ เป็นอีกรายหนึ่งที่มีการกล่าวถึงอาชีพมาแล้ว ในปัจจุบันนั้นซาโอริรับทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์แบบธรรมดา หรือทหารรับจ้างในตลาดมืด ปัจจุบันเจ้าตัวยังคงรับงานทหารรับจ้างเรื่อยๆ เพราะอยากหาอะไรที่มันโดนใจตัวเองสักที แต่ดูเหมือนว่ามาเฟียในวงการที่จ้างเธอนั้นมันจะค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละกลุ่มสองกลุ่ม ซึ่งก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีลับลมคมในก็ได้ สมาชิกของอาเลียสก็มีงานทำเช่นเดียวกัน และเนื่องจากโรงเรียนพวกเธอถูกยุบ ตอนนี้พวกเธอจึงเป็นคนไร้สังกัด และจากการบอกเล่าของพวกเธอนั้น ในปัจจุบันทั้งฮิโยริ มิซากิ และอาซึโกะนั้นทำงานเป็นทหารรับจ้างอยู่ โดยมีเงินออมเก็บบ้างแล้วเหมือนกัน ลาบุหัวแดงแก๊งสามช่า ถึงแม้ว่าจะเป็นแก๊งหมวกกันน็อกแต่พวกเธอไม่ได้มีอาชีพเป็นอันธพาล แต่พวกเธอทำงานเป็นทหารรับจ้างต่างหาก ซึ่งถ้าใครจ้างพวกเธอก็รับทำหมดเลยนะ พวกเธอไม่ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียน เพราะลาออกจากโรงเรียนที่สังกัดแล้ว ส่วนงานที่ทำนั้นก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง และนอกจากนั้นก็ยังมีการลงทุนเสี่ยงโชคเล็กน้อย และสถานะทางการเงินของพวกเธอนั้นก็คือมีเงินใช้แบบเต็มกรอบ นักเรียนพาร์ทไทม์คนแรกที่เรารู้จัก โซล่าจังเป็นเด็กมอต้นที่เข้ามาทำงานที่ Angel ยี่สิบสี่ เนื่องจากที่นี่เท่านั้นที่รับเด็กมอต้นเข้าทำงาน โดยน้องโซล่าเนี่ยทำงานเพื่อหาเงินทำงานอดิเรกบางอย่างที่เจ้าตัวไม่เคยบอกว่าทำอะไร ประวัติในการทำงานของน้องโซล่านั้น ก่อนหน้าที่เซนเซจะมาถึง สาขาชาเล่ถือว่าเป็นสาขาที่ป่าช้าที่สุดในคิวทอสแต่หลังๆมาก็เหมือนจะเป็นสาขาที่สู้ชีวิตมากที่สุดในคิวทอสเช่นกัน เพราะในบางครั้งผู้ใช้บริการมันก็เยอะจนน่ากลัว ที่สำคัญน้องแกต้องคอยหลบกระสุน รถถัง ลูกระเบิด หรือแม้กระทั่งกองทหารติดอาวุธด้วย แต่เนื่องจากตอนนี้สาขาเนี้ยมันเป็นสาขาที่อันตรายที่สุดไปแล้ว หลังๆมามันเลยกลายเป็นสาขาถาวรของน้องโซลาไป อันนี้ก็คือพีคสุดแล้ว เพราะเงินเธอไม่ได้มาจากงบที่มิลเลนเนียมจัดมาให้ มันเป็นเงินจากการลงทุน และใช่อาชีพของเธอก็คือบิจจี้หรือมิจฉาชีพ ซึ่งชมรมของเธอนั้นก็ประกอบอาชีพนี้ล้วนๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมริโอถึงได้บึ้มชมรมเธอทิ้ง ประวัติการทำธุรกิจหลอกลวงของชมรมนี้นั้นก็คือการหลอกลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนบ่อน้ำที่สามารถขุดน้ำมันออกมาได้ตลอด ลงทุนหินเจอร์เมเนียมนำโชค และอื่นๆอีกมากมายทว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งเพ และแทบจะไม่มีใครเชื่อเลย แม้กระทั่งริคุฮาจิมะอารุคนดัง ทว่ามันก็มีคนคนหนึ่งอ่ะที่ยังไงยังไงก็โดนหลอกอยู่ดี ซึ่งนั่นก็คือคุโรมิเซริกะเฮรัญยิกคนดังขวัญใจมิจฉาชีพนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้เรื่องราวของเหล่าสาวน้อยผู้ที่มีงานพาร์ทไทม์ทำก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ายังขาดตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่ต้องมารำคาญ